สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับก็ขออนุญาตมาแบ่งปันและสร้างความมั่นใจครับสำหรับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์โครงการเราชนะนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าขึ้นสถานะนี้แล้วท่านได้รับเงิน 100% แน่นอนนะครับก็มาดูรายละเอียดเนาะหลายท่านก็เกิดความกังวลมากมายนะครับที่มาถึงปัจจุบันและวันนี้เนี่ยนะครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้เงินไหมเนี่ยนะครับมันติดอะไรกันอยู่กันแน่อะไรเงี้ยนะครับก็วันนี้ก็เลยขออนุญาตมาทำอีกหนึ่งคลิปเพื่ออยากจะสร้างความมั่นใจสำหรับกลุ่มที่ต้องบอกว่าได้รับโครงการเราชนะเป็นโครงการแรกที่เกิดขึ้นในส่วนของโครงการที่รัฐบาลเนี่ยนะครับให้การสนับสนุนและแน่นอนครับว่าเราจะเห็นภาพด้วยว่าในเรื่องของโครงการรัฐณปัจจุบันนี้นะครับยังมีโครงการอะไรอยู่มีโครงการไหนที่เปิดลงทะเบียนได้อยู่โครงการไหนปิดลงทะเบียนไปแล้วนะครับแต่ว่ายังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับผมจะได้เห็นภาพร่วมกันนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เข้าไปทำการลงทะเบียนผ่านแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมเป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันครับและจะสิ้นสุดนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับโครงการเราชนะวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะถ้าใครไปดำเนินการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วสำหรับกลุ่มใหม่แล้วกันนะหรือกลุ่มที่3นะครับที่เรารับทราบกันดีนะก็ถ้าไปตรวจสอบนะครับในส่วนของตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยวันนี้วันที่ 10 แล้วเนี่ยนะครับก็ 8 9 10 เนี่ยก็ 3 เข้าวันที่ 3 แล้วใครขึ้นสถานะแบบนี้นะครับท่านก็คือท่านได้รับสิทธิ์เราชนะซึ่งการันตีได้ว่าท่านได้รับเงินแน่นอนนะสิ่งที่อยากจะมาพูดวันนี้เนี่ยนะครับก็อยากให้ท่านได้มั่นใจว่าเอ๊ะมันมีปัญหาเหลือเกินในส่วนของแอปพลิเคชันเป๋าตังมันจะรับเงินอย่างไรนะมันยังทำแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้อาทิตย์หน้าเนี่ยนะครับจะได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากจะสร้างความมั่นใจว่าท่านได้แน่นะครับแต่ได้ช้าได้เร็วเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับนะเขาเรียกว่าความสามารถของท่านด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้ก็เดี๋ยวสรุปให้เห็นอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับว่าเทคนิคและวิธีการที่ท่านจะได้รับซึ่งเขาเรียกว่าผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ยมันมีทางเลือกอะไรได้บ้างนะครับที่จะให้ท่านได้เข้าใจและได้ดำเนินการได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะครับสถานะนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งท่านได้รับเงินนะครับโครงการเราชนะแน่นอน 100% นะครับอยู่ที่ว่าจะได้รับทันงวดวันที่ 18 ในงวดแรกหรือไม่นะครับหรือจะไปได้รับงวดที่ 2 วันที่ 25 นะครับกุมภาพันธ์ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะดำเนินการทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เร็วขนาดไหนยังไงท้ายสุดนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสถานะนี้นะครับท่านได้รับเงินแน่นอนนะครับผมไม่ได้รับ 18 2,000 บาทก็ได้รับ 25 กุมภาพันธ์ 3,000 บาทนะครับยังไงก็ได้รับนะครับเอาละสิ่งที่อยากจะแบ่งปันณปัจจุบันนี้นะครับที่รัฐบาล ออกโครงการมาเนี่ยนะครับที่เรามองเห็นภาพกันอยู่นะครับก็จะมีโครงการล่าสุดคือโครงการเราชนะนะครับจริงๆจะมีอีกหนึ่งโครงการด้วยซ้ำนะครับนั่นคือโครงการเรารักกันถูกไหมที่เป็นกลุ่มประกันสังคมมาตรา33นะครับเดี๋ยวยังไงรอให้เกิดความชัดเจนเพิ่มเติมก่อนวันที่21เนี่ยก็จะมีการเปิดลงทะเบียนเป็นวันแรกนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูกันว่าจะเป็นภาพประมาณไหนแต่สิ่งที่ปรากฏและก็เห็นภาพชัดเจนแล้วนะครับก็จะมีโครงการเราชนะซึ่งเป็นโครงการในส่วนของที่จะได้รับการเยียวยาซึ่งเปิดลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับแล้วก็ดำเนินการให้ตรวจสอบสิทธิ์เรียบร้อยแต่สิ่งที่หลายท่านนะครับมองภาพต่อก็คือว่าเนื่องจากมันมีข้อมูลนะในการลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับยังไม่ได้ เขาเรียกว่ามีการเอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยครับมาลงสู่ระบบแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือเขาเรียกว่าบัญชี G-Wallet นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่นะครับทำให้ในส่วนของหลายท่านที่ยืนยันตัวตนนะครับมันไม่สำเร็จอยู่นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะที่ดูแลเนี่ยนะครับก็มาแบ่งปันนะว่าให้รอการอัปเดตซึ่งก็จะอัปเดตอะไรคำที่ว่าอัปเดตส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือรอข้อมูลนะครับในส่วนของ www.raochana.com เนี่ยนะครับมาป้อนข้อมูลใส่แอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อให้ใครเหล่านั้นที่ได้รับสิทธิ์นะครับดังที่ว่านี้เนี่ยเข้าไปทำการยืนยันบัญชี G-Wallet นะครับก็จะผ่านได้นะครับเนื่องจากตอนนี้ที่มันไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่มีฐานข้อมูลนะครับของคนที่ได้รับสิทธิ์นะครับเข้ามาอยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังแค่นั้นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับโครงการที่2เราเรียกว่าโครงการนะครับสิทธิ์คนละครึ่งซึ่งก็เปิดมา2เฟสด้วยกันณปัจจุบันล่าสุดนะครับก็เริ่มใช้งานวันที่20 มกราคมที่ผ่านมานะครับจนถึงปัจจุบันเนาะและจะสิ้นสุดโครงการคือ31 มีนาคมโครงการคนละครึ่งนี้นะครับชื่อก็บอกชัดนะฮะว่าเราจะต้องเติมเงินส่วนหนึ่งของเราเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับแล้วก็จะต้องใช้สิทธิ์ของรัฐที่ให้ด้วยครึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของโครงการนี้โครงการสุดท้ายที่ยังเปิดให้ลงทะเบียนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ให้ใช้เนาะเนื่องจากอะไรครับทางด้านของสถานการณ์โควิดนะครับก็ไม่เหมาะสมในการใช้โครงการนี้นะครับก็คือสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับอันนี้ใครหลายท่านนะครับที่เป็นสมาชิกก็มาเล่าสู่กันฟังนะก็สามารถที่จะไปลงทะเบียนนะสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ผ่านด้วยถูกไหมนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอนะครับในมุมเขาเรียกว่าเกิดขึ้นลักษณะของการที่จะได้รับนะครับโครงการเราชนะต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะแบ่งปันตรงนี้เพิ่มเติมในลักษณะนี้นะครับใครที่ได้รับนะครับโครงการสิทธิ์คนละครึ่งหรือสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเนี่ยสังเกตว่าเขาเนี่ยมีการยืนยันบัญชี G-Wallet เนี่ยเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่รับทราบและรู้ร่วมกันเขาสามารถที่รอรับสิทธิ์นะโครงการเราชนะได้เลยเพราะไม่ต้องไปยืนยันตัวตนอีกแล้วเนื่องจากเขาทำการยืนยันตัวตนก่อนหน้าละถูกไหม ส่วนกลุ่มที่มันยืนยันไม่ได้เนี่ยนะครับเนื่องจากรออยู่ก็เพราะว่าข้อมูลยังไม่ได้มาอัปเดตที่แอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับในส่วนของการที่เราเข้าไปเนี่ยมันก็เลยเกิดสิ่งที่เราได้เจอนะครับในข้อมูลอย่างที่ว่าเนาะมันเลยทำให้ไม่สามารถที่จะยืนยันได้นะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปของในเรื่องของโครงการรัฐบาลที่มีช่วยเหลือนะครับแล้วก็มีการใช้จ่ายนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะก็เป็นลักษณะนะฮะ3โครงการใหญ่ๆนะครับซึ่งก็จะมี2โครงการเปิดให้ทำการลงทะเบียนได้อยู่นะครับแล้วก็อีก1โครงการเนี่ยนะครับเฟส2จบไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นเฟส3ว่าจะมาช่วงนะครับกลางปีหรือไม่อันนี้รอลุ้นกันต่อนะครับก็เดี๋ยวติดตามข้อมูลข่าวสารกันมาให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลเนาะโครงการคนละครึ่งจะใช้ถึง31มีนาคมอันนี้ก็จะปิดโครงการนี้แล้วนะครับส่วนโครงการเราชนะนะครับก็จะใช้ไปจนถึงนู่นละ31พฤษภาคม64นะครับนี่ก็เป็นระยะเวลาของการใช้งานสิทธิ์ของโครงการนะครับ ทีนี้นะครับผมมาพูดถึงนะฮะตัวนี้ที่หลายท่านนะเจอปัญหาอยู่นะครับอย่างที่รับทราบกันนะครับว่าเวลาเราเข้าไปที่แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กดคำว่า G-Wallet เนี่ยนะครับก็ขึ้นข้อมูลที่น่าสนใจว่าเฮ้ยมันไม่พบข้อมูลต่างๆนะครับอันนี้รอก่อนเนาะนะครับไม่เป็นไรเข้าใจในมุมที่ท่านอยากจะยืนยันตัวตนให้สำเร็จนะครับทีนี้ถ้าใครเข้ามาเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีการยืนยันตัวตนด้วยกัน2รูปแบบรูปแบบแรกเขาเรียกว่าใครที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ท่านก็สามารถเลือกวิธีการยืนยันตัวตนด้วยกรุงไทย Next ได้นะครับอันนี้ต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยแล้วก็มีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next นะครับถึงจะดำเนินการได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรูปแบบนะครับไม่ต้องสแกนใบหน้านะครับในรูปแบบแรกนี้นะครับส่วนรูปแบบที่2อันนี้ก็คือการยืนยันโดยใช้บัตรประจำตัวประชาชนซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการกรอกข้อมูลแล้วก็จะใช้ในเรื่องของการสแกนใบหน้าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยถ้าใครได้ก็ผ่านเข้าไปในหน้าต่างที่จะนะฮะดำเนินการต่อได้เลยหรือพูดง่ายลงทะเบียนบัญชี G-Wallet สำเร็จนั่นเองนะครับส่วนถ้าใครไม่ผ่านในมุมของการสแกนใบหน้าแล้วก็ไม่ได้อยากไปใช้ในเรื่องของธนาคารกรุงไทยหรือจะไปมีแอปพลิเคชันกรุงไทย Next เนี่ยท่านก็มีอีก2ทางเลือกหนึ่งก็คือท่านสามารถไปที่ตู้ธนาคารสีเทาโดยการใช้บัตรประจำตัวประชาชนครับทำการยืนยันตัวตนผ่านตู้ ATM สีเทาตรงนั้นได้และท้ายที่สุดแล้วนะครับกรณีที่มันไม่ได้จริงๆท่านก็สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขานะครับเพื่อจะช่วยให้ดำเนินการนะครับอย่างที่บอกไปว่าทั้งหมดทั้งมวลครับท้ายที่สุดยังไงท่านก็ต้องได้แต่จะได้ช้าได้เร็วอันนี้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่ท่านจะต้องดำเนินการต่อนะครับช่วยเหลือตัวเองก่อนในเบื้องต้นถ้าไม่ได้จริงๆนะครับก็ต้องพึ่งในมุมของเจ้าหน้าที่สุดท้ายนะครับก็เดี๋ยวเขาจะช่วยให้ท่านได้จริงๆแหละนะครับเพราะฉะนั้นการันตีอีกครั้งหนึ่งว่าสถานะดังกล่าวที่ไป ทำการลงทะเบียนนะครับเว็บไซต์แล้วท่านได้รับสิทธิ์นะครับเรียบร้อยแล้วจอตารางบอกเงินเข้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับมันจะเข้าวันไหนแค่นั้นเองนะครับแต่สิ่งที่มันจะเข้าได้เนี่ยนะครับก็จะต้องเข้าที่แอปพลิเคชันเป๋าตังเพราะว่ามันเป็นแพลตฟอร์มที่จะใช้นะครับในเรื่องของการใช้จ่ายโดยการสแกนนะครับแอปพลิเคชันเป๋าตังเนาะไปสแกนกับร้านค้า ซึ่งจะต้องมีนะครับถุงเงินเช่นเดียวกันอย่างนี้เป็นต้นเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะย้ำนะครับในคลิปนี้ครั้งหนึ่งว่าท่านได้รับเงิน 100% แน่นอนนะครับผมเป็นกำลังใจให้และอยากจะสร้างความมั่นใจนะครับให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันเนาะนะครับเพื่อจะให้เกิดสิ่งที่นะครับไม่ต้องวิตกกังวลกันมากนะครับท่านได้รับสิทธิ์แน่นอนครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณไปอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ